ชมพู เฮ้ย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 ชมพูชมพู
เอ็มชีวั Channel สมทบทุนมาม่าเดือนนี้
มาดี มาดี
สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังครับจา
แตกนอกครับผม แตกนอกมาหน่อย ชมพู เฮ้ย มาดิมาดิกาก้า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 โหหนึ่งพันหนึ่งร้อยทองตอนนี้ออกไปสองตัวครับโอ้โหโคตรคุ้มเลยไอดีนี้คุ้มจ้า
ต่อสักพะเลวครับ
ไปผมขอตัวสุดท้ายแล้วกันนะ ไปครับก่อนที่เราจะไปเปิดแพ็ค iconic กันนะฮะ อย่าเติมเอามาให้ผมปาร์ตี้ดาวมาสามารถส่งดาวมาเป็นกำลังใจได้นะครับปาร์ตี้ดาวมาแล้วนะครับราคาดาวถูกลงนะโอ้ยได้โรดี้ว่ะ โอ้ลงอังกฤษเป็นโรดี้ครับ เลนาโรดี้ครับทุกคน โอ้โหได้แล้วมีซ้ำแล้วครับโรดี้ครับผม
ดีครับจานจาน
ไปครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับดาวด้วยนะครับสมทบทุนค่ามาม่าเดือนนี้นะฮะเกลือๆกันไปครับผมไป คอเรียคอเรียเล่นดีมากเหรอขอบคุณเจ็ดสิบห้าดาวครับหมดไป หนึ่งพัน ทองกาใกล้ไม่มาเลย โอ้ยนึกว่าซ้ำนึกว่าโรดี้โอ้โหเบอร์สิบ นึกว่า <laughs> นึกว่าโรดี้นี่มันกองหน้าปะเฮ้ยหรือ ใครวะเท้าซ้าย เฮ้ย เอ็ม เอฟ ป่ะ โอ้ไม่ใช่ ซี เอฟ อายุสามสิบห้าไอ้สามสิบสาม ผมไม่อยากได้ตัวนี้อ่ะตัวนี้มันอายุเยอะแล้วอ่ะไม่อยากได้ โอ้โหเกลือจัด เก้าแปดเลยเหรอเฮ้ยแจ๋ว มา มาหน่อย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 สเปนเปาตอเลส โอ้โหได้โก <laughs> ได้โกเฉยไอ้บ้าเอ้ยโกมาเฉย อะโถเอ้ยมาทำไมเพื่อน <laughs> มาทำไมเพื่อนโอ้โหตายแล้วดีไหมนี่ตัวนี้ มา จะต่อนะ ไปครับผมลุยตึ๊ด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  ชมพู เฮ้ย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 ชมพูชมพู
เอ็มชีวั Channel สมทบทุนมาม่าเดือนนี้
มาดี มาดี
สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังครับจาน
ก็มาดิฮุกฮุกกาก้ากาก้า กาก้าปะ กาก้าปะวะ หรืออินซากิอินซากิครับผมอินซากิ โอ้โหออกแล้วแก้วยังไม่มีด้วย
君の虜になってしまえばきっと。
ก็มาดีก็มาดี นี่เลย ไอ ดี ของน้องอภิสิทธิ์นะฮะส่งมาให้เปิดนะก็ยินดีด้วยครับรับไปเลยครับอินซากิตัวแรก
ตายสามผมได้กาก้า
ลงโทลงทงเฮ้ ไปลุย ซ้ายเลยแตกนอกครับผม แตกนอกมาหน่อย ชมพู หุ้ย มาดิมาดิกาก้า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  เอ้ย
君の虜になってしまえばきっと。
แอคหน่อยละกัน <laughs> เสียงจานปิมลอยเข้าหูเฉยโอ้โหมาแล้วครับลิกาโดกาก้า ยินดีกับน้องอภิสิทธิ์ด้วยครับผมรับไปเลยลิกาโดกาก้าอีกหนึ่งตัว โหหนึ่งพันหนึ่งร้อยทองตอนนี้ออกไปสองตัวครับมีอินซากี้หนึ่งตัวกาก้าหนึ่งตัวนะครับ โอ้โหโคตรคุ้มเลยไอดีนี้คุ้มจ้าด